ก็สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Toyota Crown อาร์ เอส สองจุดสี่ Turbo Hybrid นะครับ รุ่นท็อปสุดเหมือนเดิมนะครับ แต่คันนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเป็นสี two-tone นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสีดำตัดกับตัวสีทองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติแล้วก็ดู โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มาที่ดีไซน์เหมือนเดิมครับ เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้หนึ่งคันนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับจะเห็นชัดกว่าเดิมเพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยที่ตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ตัดกับบอดี้ที่เป็นสีตัวรถจริงๆสามารถเลือกได้นะครับผม แล้วก็ขุมพลังที่อย่างที่บอกครับ สองจุดสี่ Turbo Hybrid เนี่ย รวมแรงม้าสูงสุดเนี่ยสามร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยเป็นไฟหน้า แอล อี ดี บวกกับ Daytime Running Light เนี่ยที่จะเป็นเส้น แอล อี ดี ยาวเลยนะครับ แล้วก็มีที่ฉีดตัวทำความสะอาดเลนส์ด้วยนะครับ มากับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือตัวล้อแม็กขนาดใหญ่ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นตัวรถเนี่ย เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ มีมิติที่แตกต่างกว่ารุ่นก่อนที่ผมเคยรีวิวไว้เนาะ แล้วก็ยังให้ความเป็น Executive Car อยู่ก็คือตัวประตู Soft Close ครับ ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ยังมีให้นะครับ อีกอย่างประตูเปิดได้กว้างมากนะครับ เหมาะกับเป็นรถที่ โดยสารแล้วก็รถนั่งแบบครอบครัวนะครับ มีแอร์หลังมีอะไรต่างๆมาครบนะครับ แล้วก็ legroom ค่อนข้างกว้างเลยครับ อย่างตัวนี้ภายในก็จะเป็นสี two-tone เหมือนกับตัวรถเลย ก็คือสีดำตัดกับตัวสีน้ำตาลนะครับ ให้ดูมีความ luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เวลาปิดเราก็สามารถปิดเบาๆแค่นี้ได้เลยนะครับ เป็นระบบ soft close นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมเลยด้านท้ายนะครับ มาที่ตัวไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ตัวเนี้ยเวลามองเป็น two-tone เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสวยนะ มีมิติดี แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยดูก็เรียกมีลูกเล่นนะครับผม ที่สำคัญก็คือยังเป็นตัว เตะเปิดนะครับ ถ้าเรามีกุญแจนะครับ แค่นี้เองสามารถเปิดรถ access เข้าไปเก็บของหรือเก็บสัมภาระได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายเปิดปิดไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรถผมบอกเลยว่าสีเนี้ยหายากมากๆ แล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะตัวรถเนี่ยถ้าเราสั่งมาจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่รถพร้อมส่งมอบเนี่ยมี ห้าถึงหก เดือนเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับโลโก้ Crown ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว ใต้โลโก้ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่ตำแหน่งผู้ขับขี่ทีเดียวครับ ครับก็มาที่ด้านในนะครับ ภายในก็คือยังให้ความหรูหราเช่นเดิมนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ครับ พร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ครับ เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ อย่างเช่นจะให้ติดตามคันหน้า หรือจะให้แปรผันความเร็วเนี่ยสามารถกำหนดจากพวงพวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องการให้เป็น Cruise Control แบบปกติเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม มี Paddle Shift ครับ เกียร์เกียร์ต่างๆเนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบไฮบริดนะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกมากๆนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะมี Head Up Display ครับ บวกกับจอ ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับ ที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะแสดงในเรื่องของความเร็วแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถครับ และในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างสปอร์ตกว่ารุ่นเดิมๆนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเขามีการอัปเกรดปรับปรุงมาใหม่นะครับ มีทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยทัชสกรีนค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้แบบ wireless ได้ด้วยนะ อาจจะต้องเสียบสายหรือเลือกเป็นบลูทูธเนี่ยให้เขาเรียกเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอเนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าใช้งานง่ายมาก แล้วก็ตรงแอร์ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูก็คือเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิเนี่ยสองฝั่งคนละอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็มีเบาะตัวนี้ปรับเย็นปรับร้อนนะครับ เป่าที่ด้านหลังได้เลย ตัวนี้ก็ทั้งคู่หน้าเลยซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Wireless Charge ก็ยังมีมาให้ครับตรงนี้เลยนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยตัวนี้พิเศษมากๆ มีถึง ห้า โหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport นะครับ Sport Plus Normal Comfort Eco เนี่ยลูกค้าปรับได้อิสระเลย แล้วก็อัตราเร่งผมบอกเลยดีมากๆ แล้วก็ประหยัดมากครับในส่วนของตัว Toyota Crown คันนี้นะครับผม ก็ถ้าไงตัวเนี้ยออปชันผมก็คร่าวๆประมาณนี้ แต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยคันเนี้ยพิเศษมากๆ เดี๋ยวมียังไงผมพาไปชมครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Toyota Crown สองจุดสี่ Turbo Hybrid คันนี้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตสรุปราคานะครับ พิเศษเลยสำหรับคันนี้นะ พร้อมส่งมอบครับ ราคาเต็ม สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่คันนี้เอาไปเลย สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ เงินดาวน์เริ่มต้น สองแสน บาทเท่านั้นครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ราคาพิเศษตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ เงื่อนไขของแถมเนี่ยจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง Warranty ตัวรถนะครับ Warranty Hybrid สูงสุดถึง ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์ผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไงมอสฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณครับ